มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สวนสัตว์งง งูหลามแก่ วัย หกสิบสอง ปี ออกไข่ เจ็ด ฟอง ทั้งที่ไม่ได้ใกล้ตัวผู้กว่า ยี่สิบ ปีค่ะ สำนักข่าว เอ พี รายงานว่าสวนสัตว์เซนต์หลุยส์ในรัฐมิสซูรีสหรัฐนะคะ ได้เผยภาพพร้อมเหตุการณ์แปลก ชวนเซอร์ไพรส์ งูหลามวัยชราอายุ หกสิบสอง ปีได้ออกไข่มาจำนวนถึง เจ็ด ฟอง ทั้งๆที่ไม่อยู่ใกล้ตัวผู้มานานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ มาร์ค แวนเนอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์เลื้อยคลานของทางสวนสัตว์นะคะ กล่าวว่ากรณีดังกล่าวนั้นถือว่าไม่ปกติ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ งูหลามบอลหรือนิยมเรียกว่าบอลไพทอนนะคะ สามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศหรือที่เรียกว่า พาร์ทิโนเจเนซิส นอกจากนี้ในบางครั้งยังมีกรณีที่มันเก็บสเปิร์มเอาไว้ปฏิสนธิในภายหลังค่ะ ทว่าเวนเนอร์เผยว่าตามปกติแล้วงูหลามบอลมักจะหยุดวางไข่ ก่อนที่อายุจะถึง หกสิบ ปี ดังนั้นแม่งูหลามบอลวัย หกสิบสอง ปีตัวนี้จึงถือว่าเป็นตัวที่มีอายุมากที่สุดเท่าที่เคยพบมาค่ะ อีกทั้งยังเป็นงูหลามบอลที่อาวุโสที่สุดในบรรดาตัวที่อาศัยในสวนสัตว์ แม่งูหลามบอลตัวนี้นะคะ วางไข่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ในจำนวนไข่ เจ็ด ใบนะคะ มีอยู่ สอง ใบที่ไม่รอดชีวิตในขณะที่ สาม ใบเอง ถูกนำเข้าตู้ฟัก ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน ส่วนที่เหลืออีก สอง ใบเตรียมใช้สำหรับการสุ่มทดสอบตัวอย่างทางพันธุกรรมค่ะ ซึ่งวิธีการนี้จะพิสูจน์ให้ทราบแน่ชัด ว่าไข่ที่ออกมานั้นเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือไม่ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ